เอาท่าไหว้ เอาไหว้มา
เข้า
ไหว้
ปุ๊บ ขึ้นมาปุ๊บแล้วตี
จีบ ปัดมือ
ปุ๊บ
ดึง
ปุ๊บ
เริ่ม
ก็ ตีขึ้น ตึง
ก้าวหน้า เขาหลังมาสิ ก็เป็นอย่างนี้ของกู
ไม่ต้องถอยไง คือต้องถอยด้วยคือจะใช่
ใครวะ จะไม่ทำแบบครูใช่ไหม
แล้วเอา จีบนี้ขึ้น
ที่ไปที่ก่อนแล้ว
ตรงนี้เนาะ
ไม่ต้องก้าวหน้าใช่ไหมอ้าวเริ่มจีบ
แล้วก็
จีบ
จีบขึ้น ตึง
ตึงเฉยๆทำเฉยๆยิ่งใหญ่เฉย
แตะ
แต่เฉยนะแล้วก็ถอย
แล้วก็ขึ้นมาอยุธยา
ทำอย่างนี้นะ อยุธยา แล้วก็ติ๊ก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 แล้วก็
อะไรวะแล้วก็มา
จากข้างไหนก่อนข้างนี้มานี่ใช่ไหม
มา
หัวมาข้างขวา
เดี๋ยวมันมางี้เนาะ
เดี๋ยวทีเดียว
มางี้เนาะก้าวแล้วมียืดไปยาวนี้สั้นพอสั้น
ปึ๊บ เริ่ม หัวมาทางสั้น หัวมาทางสั้นเริ่มอีกข้างอีกข้างนึง
ก็
เริ่มอีกข้างนึงหัวมาทางสั้นหัวทางสั้นถูกแล้วนะต่อไปอะไรต่อ บอกแล้วตีตาย
เดี๋ยว
ถูกแล้วเริ่มอันนี้หัวทางสั้นถูกแล้วเริ่มได้แล้วอันนี้สวยสวยเอาใหม่ เอาอีกทีเดี๋ยวค่อยต่อ
ไหว้
ได้แล้วเอามาใหม่ได้แล้วเริ่มดูว่าเดี๋ยว
หนึ่งสองสามวาดพนมขึ้น ปุ๊บมาจีบขึ้นไป ตั้งปุ๊บ จีบมาตรงนี้ขึ้น
ตึงขาไว้เนาะ
ตึงขาแล้วก็ถอยหลังอยุธยา
ตึงขาไว้ถอยขา ยา
แล้วก็ขึ้นมา
เริ่ม ขานี้ เอียงหัวทางขวา ขาที่ตั้งหัวทางขวาก่อนนะตึงนี่ตึงนี่ยาวใช่ไหมถูกไหมเริ่มอีกข้างนึงปึ๊บ ลองฝึก <laughs> ฝึก <laughs> ลองฝึกฝึกเนี้ยไม่ได้ทำอย่างนี้ได้
โยกสะโพกด้วยฉันบอกให้นะโยกสะโพกโยกแฉลง แฉลงต้องโยกสะโพก
ถ้ามันจะได้มันต้องใช้เวลาก็ตั้งไงไม่ทันไม่เคยไง
และโยกสะโพกไป
แล้วโยกสะโพกเยอะสวย
พอเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเราก็จะไอ้นี่
พนม
เริ่ม
ปุ๊บก้าวถอย
จีบ
ขึ้นมาตึง
ดึง
ปุ๊บ
เดี๋ยวถ้ามือฉันอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แบบนี้หรอกมันต้องทำอะไรวะ
มันอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
กดไว้ให้วินะวิท่านจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
อย่างนี้ ฉันก็
เราจะได้จะฝึกแต่เห็นก็ทำอะไรครูก็ทำอะไรอะไรของเขาอ่ะ
อย่างนี้จีบนี้จีบฉันก็จีบนี้
นี่เนาะเอาอย่างนี้นะ โอเคนะเป็นอย่างนี้นะจะได้
จีบบนจีบล่าง
โอเคแล้วต่อไปท่านี้เสร็จแล้ว ท่ายาก ท่าต่ออะไรไหมที่เราจะต้องทำอะไร นี่ต่อท่านี้ใช่ไหม
ไม่ใช่
ด้วยท่ายาก
พอมาปุ๊บอย่างนี้หันมา ก็เป็นเขาไงภูเขาไงภูเขา
ภูเขาภูเขาภูเขา ภูเขา
พอภูเขา
ภูเขา
ก็
ภูเขามา
จับมือ
ชี้นิ้วสับมือ ก่อท่านของท่านแล้วก็ชี้นิ้วไปถูกไหม
ไม่ใช่ไอฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสแต่ฝรั่งเศสให้สับนิดเดียว
แล้วถอยออกมา
ชี้นิ้วไปลากนิ้วไปเรื่อยๆ
ชี้นิ้ว ลากชี้นิ้ว
นี่ถ้าเราทำอย่างเงี้ยเราจะรู้เลยนะในกล้องอ่ะ
แล้วก็
วิต้องทำอย่างเงี้ยแล้วเราไปดูอย่างนั้นเราจะเป็นหมดเลย
อย่างนี้ใช่ไหม
นี่เราจะเป็นหมดเลยอัตโนมัติ เป็นโดยที่อัตโนมัติเลยถ้าเราทำอย่างนี้ เอ้ยมันถ่ายดีๆนะ <laughs> อยู่ข้างนี้ หยุดข้างนี้
นี่แล้วก็
หยุดข้างนี้ หยุดเอาไปต่อแล้วก็อะไรนะอะไรขึ้นไปอย่างนี้อะไรนะ ใช่ไหม ที่ว่าคุณวิชาทำอะไรทำอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อใช่ใช่
ใช่ไหมเดี๋ยวฉันจะจำได้ไหมแป๊บๆทำไง
แล้วก็ขึ้นแล้วก็ขึ้นไป
ไม่เดี๋ยวขาอยู่นี้ก่อน ขาอยู่เองฉันก่อนมา เอาที่ขาอยู่นี่ใช่ไหม
ไปไขว้ไขว้
ไขว้นี่ใช่ไหม
ไขว้แล้วก็ขึ้น
แล้วก็ไขว้มา
แล้วก็โยก
อันนี้อันเดียวใช่ไหมนี่ไม่อันนี้ไม่ใช่ใช่ไหมอันนี้ไม่นี่ใช่ไหม
จีบหลังไป
จีบหลังอ้าวนี่คือ
ปุ๊บแล้วก็ก้าวโยก
นี่เดี๋ยวจะฝึกตรงนี้แหละอันนี้นะแล้วเราก็จะเริ่ม
ก้าวโยกจริงๆแล้วมันสะบัดมือก่อนแหละแต่ฉันเอาแบบนี้ก่อนแล้วก็มาโยกมางี้ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดมา
ขาฉันถูกไหมเนี่ย ขาเราถูกไหมเนี่ย
ถูกแล้วแล้วก็บิดมาแค่บิดมาปุ๊บแล้วก็ก้าวขาเอ้ยก้าวขานี้
เราทำไงต่อ ขานี่มาตั้งมือ
ก้าวไปงี้แล้วก็
ตั้งมือ ถูกไหม
อ่า
เนี่ยนี่ทำนี้เนี่ยจะได้เสร็จได้ได้ ได้ ไหนเมื่อกี้ทำไงต่อ พี่ทำต่อเมื่อกี้เนี่ยท่าเดิมเนี่ยท่าเดิมเนี่ยเอาท่าเดิมเมื่อกี้นี่แป๊บนึง
จบแล้วจบแล้วไง มันตั้งแต่ไหนล่ะ
อาจจะได้เห็นในกล้องเราจะดู
เอาตั้งแต่แรกค่ะเพราะว่าจะได้เชื่อม
ได้เชื่อมเลย
อ่า
นี่เชื่อม
หนึ่ง
ลองคืออึบอึบอาจีบ
สองแล้วก็จีบขึ้นไปตั้ง
แล้วอะไรเรียงหมอนพี่พูดเลยพี่พูดว่าเรียงหมอนถูกไหม
อันนี้ไม่ใช่เรียงหมอน
เรียงอะไรอ่ะ
อ่า พออะไรนะอำไพ
อ๋ออัมพายเอาเสร็จแล้วเราก็มา
อ่า ถ้าอภัยแล้วก็จีบ
เราจะได้เป็นนี่คืออะไร
ชมสีหน้า
อมสีหน้ามือขาแตะเฉยๆต่อไปเราก็จะ
ชมสีหน้า อ่า
อะไรชี้นิ้วอะไรนะเมืองอะไรนะ ทุกอย่าง
อยุธยา
ต่อไป
อยุธยาแล้วก็
เก็บขาไป ข้างหนึ่งอึ๊บ
แล้วก็ อ่า
แล้วก็อะไรนี่ นี่ไหม
ปุ๊บ
เออใช่เออเดี๋ยวนะ จะเราไม่ไหว้ก่อนเหรอ
เออไม่อันนี้
ได้นี่ก่อนใช่ไหมเริ่ม
นี่
หนึ่ง ขึ้นหัวมาทางนี้ หนึ่งมองมือยาวไว้ดีกว่ามองมือยาวใช่ไหมหรือมองมือยาวหนึ่ง
มองมือยาว
หนึ่งเอาขาขวาตั้ง
ครบแล้ว มายาวก่อนมายาวก่อน
อึ๊บ
แล้วก็ไปสั้นปุ๊บ
ต่อ
มันหัวมองอย่างนั้นอยู่แล้วนะก็แค่
อึ๊บ
ปุ๊บจับจีบปุ๊บ
จีบ
ขึ้นมา
ได้
ปุ๊บ พอมาปุ๊บขึ้นก้าวขวาขึ้น ก้าวขวาขึ้นขึ้น อะไรนะ
วาดนะจีบก่อนนะ
ขึ้น ตั้งเป็นภูเขา
ไปก่อน
แล้วก็ อะไรต่างชาติ อ่า
ถอย
ต่างชาติสับมือ
สับมือ สับมือ
ปุ๊บ
เปลี่ยนไปชี้นิ้วไปไล่ไปเรื่อยๆไล่ไป
ปุ๊บ
เดี๋ยวไล่ต่อ
อ่า
ไหว้ไหมเรายังไหว้ยังไง
ก็ยัง จีบหู
เออ
หนึ่ง
หนึ่ง
และสองกลับมาปุ๊บ
สอง
แล้วก็จะเป็นอันนี้นะ เดี๋ยวก็
ชี้บ่อยไป อันนี้3 ทีไหมโอ้โหครูจะ3 ที
นี่ไง
ต้องอยู่นี้
จีบก่อนแล้วก็ไปแล้วก็จีบกลับมาคืน
หนึ่งสอง สาม ไหว้ไหม
เออใช่
ใช่ไหม
เออ ปุ๊บแล้วก็เข้าเพลงนั่นแหละ
อาจีโอเคมาไอ้ควายก็ให้นึกทีละอย่างไม่ใช่เราเก็บทีละอย่าง
คืออย่าเพิ่งเอามาเอารายละเอียดในชั้นแล้ว
ว่าโอ้ยเสือหลายตัวแล้วนี่มา เดี๋ยวก็ทำไม่ได้เสียงดังได้ไหม ทำไม่ได้ใช่ไหม เนาะเสียง
เดี๋ยวไป
น้อมกรวันทามหาราชาพระทรงเดชเนืองนามสยามประเทศองค์27ยิ่งใหญ่ อยุธยานั้นประชาสุขสบาย องค์สมเด็จพระนารายณ์ครองไทยจึงได้ สุขสันต์ เชิญชาวต่างแดนเป็นแคว้นที่แสนไกล มาค้าขายสำคัญ ปกป้อง ธานีพระผู้ปรีชาชาญ ไพรีรุกรานทอดทน ลุกลานผ่านไทย วังนารายณ์มีมวลไม้ นานา ละโวเมืองเทสา ขันธสีมานิเวศ วังกลางป่าเขาสร้างโดยชาวฝรั่งเศส ลพบุรีภูมิประเทศเสด็จแล้วชื่นกมล คิดกุศโลบายพิชัยยุทธสงครามอริครามทั่วสกลสู่สวรรค์คาลัยน้ำตาไทยร่วงหล่น ส่งสิ้น พระชนณราชวัง นารา พระเอ๋ยองค์มั่นคงกษัตรา พระเกียรติก้องโลกา สถิตฟากฟ้ากว้างใหญ่ พระกิตสดาสถาสวรรค์ อำไพ พระสุข ใจ นิกรไทยศรัทธา ทรงรักบำรุง พดุงพระศาสนา วัดวาอยู่เป็นนิจ ไม่เคยร้างเลือนยังย้ำเตือน ดวงจิต ดังเจ้าชีวิต คุ้มครอง พระรา
ถอยอีก จะก้าวขายาว นิดเดียว
พระสีมาสร้างโคมรายล้อมศิลาแลงเป็นกำแพงแข็งขันป้อมประการอย่างดีเจ้าเมืองมีองค์แรกมาท่านพญายมราชปราชปัญญาลูกหลานวันทาราชสีมาประชารวมใจ พระนารายณ์สร้างไว้บวรวัดกลางนครปกป้องคุ้มภัยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรไม่ให้เข้ามารักขันตุสุรักขันตุ
วัดนี้เป็นที่สำคัญประดิษฐานพระมิ่งมงคลพระคันธรราชประกาศขอฝนอัญเชิญพระลงกระดูกชุมพล ประชาชนเห็นมากมายมากราบขอพรกับหลวงพ่อใหญ่ตรุษสงกรานต์เบิกบานฤทัยชุ่มฉ่ำดวงใจทุกคลายกังวลชุ่มฉ่ำดวงใจทุกคลายกังวล บรรจุไว้ในเจดีย์พระบรมสารีริกธาตุงามเทวสถานรูปปั้นสัตธรรม กุฏิอารามพฤกษามาคีขอพรยาท้าวสุรนารีไหว้พิฆเนศสำเร็จการดีเป็นศักดิ์เป็นสีที่ราชสีมาชื่นอุราเมื่อมาเที่ยวชมชื่นอุราเมื่อมาเที่ยวชม องค์พระพ่อนารายณ์แปลง ให้ประเทืองตามประสงค์กษัตริย์ ศูนย์รวมใจพระนารายณ์มหาราช ให้ต่างชาติออกแบบเมืองมา จากสูงเนินคูรคังปุรา เมืองเสมาเข้ามารวมกัน สดชื่น อุรา เมืองราชสีมาที่ตั้งปัจจุบัน หมดทุกข์ สุขสันต์ หัวเมืองสำคัญคงมั่น ธานี ทำบุญถวายแด่ดวงพระวิญญา ทักษิณา นุปาทานให้ ชาวราชสีมารักศรัทธาพระนารายณ์สุขกายใจ ได้ทำบุญ ท่านที่มาเข้าวัดวา อบอุ่น ขอผลบุญคำจุน ชีวิต 11 กรกฎาคมเชิญสักการะ สร้างบารมี ถวายพวง มาลา พระบรมราชา นุสาวรีย์
ยังไม่ได้เลยครู ยังไม่ได้เลยครูอย่างงามเลยนี่ งามงามเลยนะโอ้ยงามงาม
ลากเสือ
เสือไปไหน
ไปด้านหลังท่าน